สมุนไพรอีกชนิดหนึ่งครับที่เราพบเขาบ่อยเห็นเขาเยอะมากตอนนี้ก็กลายเป็นต้นสมุนไพรริมถนนไปแล้วนะครับเราใช้ประโยชน์กับเขาเนี่ยแค่เป็นไม้ประดับหรือว่าเป็นไม้ประดับที่ใหญ่ๆตามข้างทางเท่านั้นนะครับแต่จริงๆแล้วต้นไม้ต้นนี้เนี่ยมีประโยชน์ต่อเราอย่างมากแล้วก็มีประโยชน์ทางสมุนไพรเนี่ยเยอะมากนะครับนั่นก็คือต้นที่เรียกอย่างเป็นทางการว่าต้นราชพฤกษ์ครับทีนี้ต้นราชพฤกษ์เนี่ยบางคนก็ไม่ค่อยรู้จักอะเพราะว่าถ้าไม่ได้เรียนไม่ได้อยู่ในภาคกลางก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับส่วนมากจะรู้จักกันในนามของต้นคูณนะครับเป็นพืชวงถั่วครับแล้วก็เป็นพืชที่อยู่ใกล้ชิดเรามานานแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเป็นต้นไม้ที่มีดอกสีสันสวยสดมากๆแม้แต่ฝักก็รูปร่างสวยงามนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเห็นอยู่นี่มีหลายต้นครับแล้วก็เห็นเขากำลังออกฝักนะครับฝักของเขากำลังระยงระยางยังไม่ถึงกับแห้งเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ในคลิปอาจจะเห็นฝักเห็นต้นเห็นใบครับแต่ไม่เห็นดอกแต่ผมจะเอาดอกเอาไว้ที่หน้าจอให้ทุกท่านได้ชมด้วยนะครับสรรพคุณตามตำราแผนโบราณแล้วก็สรรพคุณที่เขาบอกกันโดยทั่วไปเนี่ยมีเยอะมากครับคูณเนี่ยนะแต่คนที่จะรู้และเอาไปใช้เนี่ยมีไม่มากนะครับวันนี้ผมจะพยายามบอกให้รู้สรรพคุณในส่วนต่างๆเท่าที่จะบอกได้นะครับคูณนั้น เริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะครับต้นคูณเนี่ยเอาเปลือกของต้นเนี่ยนะครับสามารถเอาไปต้มกินเพื่อที่จะคือกินน้ำนะต้มสมุนไพรเนี่ยพอบอกว่าต้มกินเนี่ยก็ไม่ใช่ต้มกินเนื้อนะฮะต้มกินน้ำนะครับจะช่วยบำรุงโลหิตในร่างกายนะครับและคูณหรือราชพฤกษ์เนี่ยสารสกัดจากต้นของเขาเนี่ยนะครับมีฤทธิ์ต่อต้านอนุมูลอิสระนะนี่ลำต้นนะรวมทั้งใบด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แสดงว่ามีฤทธิ์ที่ต่อต้านสิ่งที่มันจะทำร้ายร่างกายเรานะครับสารสกัดจากเมล็ดเนี่ยมีฤทธิ์ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลนะครับเมล็ดคูณก็คืออยู่ในฝักคูณที่เห็นอยู่ระยงระยางนี่แหละครับที่เห็นนี่แหละครับนะฮะและก็ช่วยรักษาโรคเกี่ยวกับโรคหัวใจนะครับหรือถุงน้ำดีแต่ว่าอันนี้ต้องใช้รากนะครับราชพฤกษ์เนี่ยมีสรรพคุณช่วยแก้ไข้ครับแต่ว่าต้องใช้รากครับรากไปต้มนะต้มกินน้ำเหมือนกันนะครับต้นคูณนี่ช่วยยังใช้แก้ไข้มาลาเรียได้ด้วยนะครับแล้วก็ใบอ่อนของคูณเนี่ยเอามาต้มดื่มเนี่ยก็แก้ไข้รูมาติกได้นะครับฝักอ่อนมีรสหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อยนะครับมีกลิ่นเหมือนกับเหม็นนะมันไม่ค่อยหอมนะกลิ่นเหม็นเอียนๆนะครับสรรพคุณของฝักอ่อนเนี่ยใช้ขับเสมหะได้นะครับแล้วก็ฝักแก่ช่วยแก้อาการกระหายน้ำได้เปลือกเมล็ดนะฮะแล้วก็เปลือกฝักเนี่ยมีสรรพคุณในการถอนพิษครับทำให้อาเจียนได้นะอันนี้ใครอยากอาเจียนก็ต้องกินตรงนี้เข้าไปนะครับนะหรือว่าจะใช้เมล็ดคูณเนี่ยสัก 5-6 เมล็ดเนี่ยนำมาบดเป็นผงแล้วก็ รับประทานนะครับอันนี้ก็จะทำให้อาเจียนได้นะครับไม่เป็นอันตรายนะครับแต่ว่าอย่าทานมากเกินขนาดก็แล้วกันนะครับต้นคูณเนี่ยกระพี้ของเขาเนี่ยใช้แก้อาการปวดฟันได้นะครับกระพี้ก็คือเนื้อของเปลือกนะฮะช่วยลดอาการปวดฟันได้ก็คือเอามาฝนแล้วก็อมได้นะครับในอินเดียเนี่ยใช้ฝักเปลือกรากดอกและใบมาทำเป็นยาโดยทำเป็นยาแก้ไข้นะครับยารักษาโรคหัวใจแก้อาการหายใจติดขัดได้นะคูณเนี่ยก็แก้โรครำมะนาดก็ใช้กระพี้นะฮะถ้าเกี่ยวกับปากเนี่ยใช้กระพี้เขานะครับกระพี้เนี่ยพอเอามาพอตากแดดแห้งแล้วเราฝนเนี่ยฝนมันก็จะมีตัวยาออกมานะครับแล้วก็กับน้ำนะครับส่วนมากก็สมัยโบราณหมอชาวบ้านเขาเราก็จะเอามาฝนกับน้ำซาวข้าวนะฮะพอเวลาอมเวลากินเนี่ยรสชาติมันก็จะถูกปากนะครับฝักที่เห็นระโยงระยางเนี่ยนะครับนำมาต้มน้ำดื่มเนี่ยอันนี้แก้ตาลขโมยได้นะสมัยก่อนนี่เด็กได้รับประทานบ่อยแต่ว่าเด็กก็ใช้ไม่เยอะนะครับบรรเทาอาการแน่นหน้าอกได้นะครับเนื้อในฝักเนี่ยนะครับฝักคูณเนี่ยเขาจะมีเปลือกมีเนื้อแล้วก็มีเมล็ดนะครับนะเพราะฉะนั้นพูดเนื้อเนี่ยก็คือเนื้อของฝักคูณเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นยาถ่ายด้วยนะถ้าสุกแล้วเนี่ยเนื้อมันจะออกดำๆสีน้ำตาลแก่ๆมันรสกาแฟโอเนี่ยพวกแคะเอามาชงกินเนี่ยนะครับก็เป็นยาช่วยระบายได้นะครับ เมล็ดของคูณเนี่ยมีรสฝาดแล้วก็เหมือนลักษณะเหมือนจะอาการเมานะฮะเมาอะฝาดเมาอะนะครับแต่ว่าก็ช่วยแก้ท้องร่วงได้นะช่วยแก้ท้องร่วงได้แล้วเป็นยาระบายอ่อนๆได้ด้วยนะครับช่วยหล่อลื่นลำไส้นะครับรักษาโรคเกี่ยวกับกระเพาะอาหารและก็แผลเรื้อรังได้โรคบิดก็ใช้ ฝักเขาเนี่ยได้นะครับอาการท้องมีแน่นจุกเสียดลมนะครับพวกนี้ก็ใช้ฝักได้นะครับนอกจากฝักแล้วคูณเนี่ยยังใช้แก่นได้ครับแก่นของคูณนะฮะไม่ว่าแก่นต้นแก่นกิ่งเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเอาไปต้มแล้วก็เอาน้ำมากินเนี่ยถ่ายพยาธิไส้เดือนได้นะพยาธิไส้เดือนสมัยก่อนผมยังเข้าใจว่าผมเนี่ยคุณตายังเคยเอาให้กินนะตอนเป็นเด็กนะเพราะว่าตอนเป็นเด็กนี่ผมจะแผวผอมแห้งแรงน้อยมากคุณตาก็ช่วยถ่ายพยาธิไส้เดือนนะครับโอ้ผมจำได้ว่าออกมาเป็นตัวเลยนะครับนะตัวนี้ใช้ได้จริงๆนะครับแล้วก็สรรพคุณในการฆ่าเชื้อโรคนะครับเชื้อโรคบนผิวหนังที่เกิดขึ้นที่เป็นเชื้อราอะไรพวกนี้นะครับก็ใบคูณเนี่ยครับเอามาต้มอาบต้มทาได้นะครับช่วยฆ่าพยาธิผิวหนังได้นะอันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะที่ช่วยฆ่าพยาธิผิวหนังได้นะครับคราวนี้ลองมาดูว่านอกจากสรรพคุณต่างๆที่ว่ามาแล้วนี้นะครับคูณเนี่ยหรือว่าต้นราชพฤกษ์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรายังเอามาสามารถเอามาสกัดเอามาทำเป็น สมุนไพรชนิดต่างๆได้นะครับเช่นน้ำมันนวดราชพฤกษ์เนี่ยก็เคี่ยวมาจากน้ำมันในใบคูณนะครับซึ่งเป็นน้ำมันนวดสูตรร้อนหรือสูตรเย็นที่ใช้นวดอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องเส้นได้นะน้ำมันตัวนี้นะครับแต่ว่าต้องใช้ความรู้พอสมควรนะครับในการสกัดเอาน้ำมันตรงนี้จากใบคูณออกมานะครับ2ก็คือลูกประคบนะฮะลูกประคบเนี่ยเป็นลูกประคบสูตรโบราณที่ใช้ใบคูณเป็นตัวยาตั้งต้นนะครับแต่ก็ต้องประกอบด้วยขมิ้นบ้างเทียนคำบ้างกระวานบ้างอบเชยเทศบ้างลูกประคบเนี่ยจะประกอบกับ สมุนไพรตัวอื่นหลายตัวเหมือนกันนะครับ และก็ยาพอกนะครับถ้าเอามาทำเป็นยาพอกเนี่ยนะเขาจะเอาใบคูณเนี่ยมาบดให้เป็นผงนะครับซึ่งใบพอกเนี่ยจะช่วยแก้อาการปวดเส้นอัมพฤกษ์โดยนำมาพอกบริเวณที่เป็นนะฮะช่วยกระตุ้นให้เกิดการไหลเวียนของเลือดแล้วก็มีการบีบมีการนวดนะครับเรียกว่าโรคเส้นปวดข้อปวดเข่าโรคเกาต์ทั้งหลายเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยได้นะครับชาใบคูณก็เอามาทำเป็นชาได้แก้ปัญหาเส้นเลือดในสมองช่วยระบบไหลเวียนในร่างกายช่วยแก้อัมพฤกษ์อัมพาตโดยเป็นตัวยาที่มีไว้ชงควบคู่ไปกับการรักษาแบบอื่นๆด้วยได้อันนี้คือคูณนะครับเรียกว่าสรรพคุณเนี่ยตั้งแต่รากมาจนถึงลำต้นเปลือกกระพี้นะครับฝักนะครับแล้วก็ดอกก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับไม่ใช่ให้ดูแค่สวยงามเท่านั้นนะครับแต่ว่าดอกเนี่ยจะมีผลน้อยดอกเนี่ยเขาบอกว่าเอาไปช่วยหล่อลื่นลำไส้นะครับช่วยรักษาโรคเกี่ยวกับกระเพาะอาหารและก็แผลเรื้อรังในภายในได้นั่นคือดอกนะครับเพราะฉะนั้นต้นคูณเนี่ยรักษาได้ทั้งหมดนะครับมีข้อควรระวังไหมตามตำราของแผนโบราณเนี่ยเขาบอกว่าการที่จะเอาคูณมาทำเป็นยาต้มเนี่ยควรต้มให้พอประมาณจึงจะได้ผลดีหากต้มนานเกินไปหรือว่าเกินกว่า8ชั่วโมงเนี่ยยาจะไม่มีฤทธิ์ระบายแต่จะต้องทำให้ท้องผูกแทนนะครับอันนี้ก็เป็นแค่คำเตือนนะครับก็ไม่ถึงกับว่าให้ระมัดระวังจนเป็นอันนี้คือต้มเนี่ยก็ส่วนมากก็ไม่ต้มนานอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคูณวันนี้เรารู้จักเอาไว้ประมาณนี้นะครับมีสรรพคุณเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเห็นต้นคูณได้แต่บอกโอ้ดอกสวยดอกเหลืองเนี่ยนะครับจริงๆแล้วท่านรู้จักไหมว่าเขาเป็นสมุนไพรอย่างดีแล้วก็ดูแล ชีวิตเราได้หลายเพลานะครับคูณวันนี้คลิปยาวนิดหนึ่งครับแต่ว่าจริงๆแล้วยังไม่หมดนะยังมีเรื่องเล่าอีกแต่ว่าก็ค่อยว่ากันในคลิปต่อไปครับคลิปนี้ไม่มีดอกจริงครับแต่จะมีดอกให้เห็นทางด้านหน้านะครับสวัสดีครับ